สวัสดีครับวิดีโอนี้นำดวงกรณีศึกษาดวงตัวอย่างมามาฝากนะครับเป็น ตั้งชื่อวิดีโอว่าเจ้านายทำพิษนะครับดวงนี้น่าสนใจนะครับอาจจะไม่ได้น่าสนใจแค่ดวงชะตานี้นะครับอาจจะน่าสนใจไปทั้งหมดของคนที่เกิดลัคนาราศีกันก็ได้นะครับเพราะณตอนนี้เนี่ยคนกันถือว่ามีปัญหา นะครับกับเจ้านายมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเจ้านายสูงมากนะครับมาดูเหตุการณ์ในระยะนี้นะครับพื้นดวงอาจจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับอยากให้มาดูในส่วนของเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าตาเกิดความอึดอัดใจกับเจ้านายก่อนนะครับมีอยู่สามจุดหลักๆปีนี้นะครับเจ้าตาเกิดเจ้าตาเกิดวันพฤหัสขออภัยลืมบอกวันนะครับลัคนากันณวันที่พยากรณ์คืออายุย่างตกทักษาจรตกภูมิดาวศุกร์นะครับราหูกาลีจรปีนะครับเป็นดาวอายุด้วยต้องระวังสุขภาพนะครับระวังสุขภาพระวังป่วยหรือไม่สบายได้บ่อยแล้วก็ไอ้กาลีคือดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริอีกต่างหาก จรเข้าไปอยู่ในภพสุภะราศีพฤษภนะครับราหูเดิมอยู่ในภพกรรมะแน่นอนเจ้านายจะเพ่งเล็งในเรื่องงานนะครับเพราะราหูเดิมอยู่ในเรือนกรรมะนะครับราหูจะดึงความเป็นกรรมะคืองานเข้ามาด้วยนะครับส่วนดาวสุภะคือดาวศุกร์ก็จรเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับประกอบกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่เราสาสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์เรื่องผู้ใหญ่หัวหน้างานได้อีกดวงหนึ่งเนี่ยนะครับก็จรเข้าไปอยู่ในภพอริกลายเป็นว่านะครับ ภพ รวมถึงดาวสุภะประกอบกับดาวพฤหัสซึ่งแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานก็ได้เนี่ยนะครับจรเข้าที่เสียหมดภพสุภะก็ถูกกระทำนะครับจากดาวราหูซึ่งเป็นดาวอริและก็เป็นกาลีจรปีนะครับทำให้เจ้าตามีความอึดอัดใจ กับเจ้านายนะครับก็เลยเป็นเหตุในการที่จะต้องมารับคำพยากรณ์ในวันนี้โหต้องบอกว่าต้องอดทนนะครับอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเคลื่อนย้ายมาทับลัคนะครับแม้จะเจอเสา นะครับแต่ก็ยังอาจจะต้องประคับประคองไปรอให้ศุกร์เข้าไปในราศีตุลก่อนแล้วก็ประกอบกับช่วงหลังวันเกิดช่วงกลางเดือนนี้ราหูก็จะไม่ได้เป็นกาลีแล้วก็น่าจะเบาลงนะครับอาจจะรออีกช่วงนึงคือช่วงราดาวพฤหัสจรไปเล็งลัคนะก็อาจจะไม่ได้น่าจะอึดอัดในเรื่องของหัวหน้างานแล้วปีนี้อาจจะเป็นปีที่ยากลำบากนะครับในเรื่องของการทำงานเพราะอาจจะต้อง work from home นะครับความยากลำบากในการทำงานก็อาจจะมีมากขึ้นนะครับก็นะครับหลายท่านที่เกิดลัคนากันก็ก็เชื่อว่าน่าจะมีอารมณ์อ่าคล้ายๆกันนะครับโดยเฉพาะคนเกิดวันศุกร์หรือทักษาจรตกภูมิศุกร์เนี่ยก็ต้องระแวดระวังเจ้าตาเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับของ องค์กรใดองค์กรหนึ่งในประเทศไทยซึ่งเอ่ยชื่อก็คงน่าจะทราบกันดีแต่ขออนุญาตสงวนไว้ละกันขอบคุณนะครับเจ้าตาอนุอนุญาตให้นำดวงมาทำเป็นวิทยาทานด้วยนะครับถือว่าต้องขอบคุณนะครับอ่าโอเคครับสั้นๆวันนี้นะครับคนกันก็ดูแลตัวเองละกันนะครับและตอนนี้ใครทะเลาะกับหัวหน้างานอึดอัดใจกับหัวหน้างานบ้างนะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ให้ดูหน่อยนะครับก็ก็น่าจะดีไม่น้อยขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังก็ฝากคอร์สออนไลน์ บนกลุ่มปิด เฟสบุ๊ค สักหน่อยนะครับก็มีอยู่ตอนนี้ทำอยู่ที่สอนสดก็จะมีอยู่ประมาณสักห้าคอร์ส ห้าหก คอร์สนะครับก็มีคอร์สเก่าๆด้วยก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ